วันนี้สมศรีจะมาแกงสุคีนี่ใส่ไก่เจ้า แกงเขียวหวานเนาะ หรือว่าบวบบ้าน บวบ บวบญี่ปุ่นเจ้า หั่นเป็นก้อมเป็นก้อม โบราณเนาะ สมศรีเป็นก้อมเป็นก้อม <laughs> บ่ฮู้จะซื้อ บ่ฮู้จะแกงอะหยังเนาะ คิดบ่ออกเจ้า ผัดเพิดก็กินมันแล้ว อันนี้จะแกงให้จาคอบนะ แกงบวบแล้ว จะผัดใส่ไข่ วันก่อนก็ผัดกะหล่ำไปแล้วเนาะ เออ เอาแกงก็แล้วกัน ตั้งหม้อใส่พริกแกงลงไปเจ้า พริกแกงเขียวหวานเนาะ บางคนปกติจะใส่น้ำมันลงไปผัดเนาะ แต่สมศรีไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปเนาะ มันคิดว่าใส่กะทิมันก็มันแล้วอีแน่ เสร็จแล้วก็ใส่กะทิลงไป ใส่พริกแกง ใส่กะทิลงไปเจ้า ตั้งสักกำหนึ่งเนาะ บางคนมันก็จะเอาไก่ไปผัด แต่สมศรีว่าถ้าเอาไก่ไปผัดแล้วมันจะแข็ง ก็เลยไม่ได้เอาไปผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่บวบลงไป ถ้าไผจะมีหน่อไม้ ช่วงนี้หน่อไม้เยอะก็ใส่หน่อไม้ก็ได้นะเจ้า ใส่หน่อไม้ก็ได้นะ ไม่ต้องใส่บวบก็ได้ ช่วงนี้หน่อไม้เยอะบ้านเราอะ แกงเขียวหวานหน่อไม้ก็อร่อยนะคะ ต้มหน่อไม้ก่อนนะเจ้า เพราะหน่อไม้มันหืน เข้าใจคำว่าหืนวะ หืน หืนแปลว่ามันขม ภาษาเหนือว่าหืน เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยชูรส น้ำตาล น้ำปลา สามอย่างนี้แหละเจ้า แค่นี้ก็โอเคแล้ว แล้วก็จะแกงบวบให้มันสุกก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเจ้า เนื้อไก่เนี่ยหยังใส่ทีหลัง เพราะเนื้อไก่มันสุกง่ายเนาะ แป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว ถ้าแกงเหมือนกันได้น่ะมันกระด้างเนื้อไก่อะ เพราะมันมีแต่เนื้อไง พี่พี่ he waiting for you.
You waiting for me? You waiting for me?
He not go anywhere. He waiting for Papa. <laughs>
Oh.
Oh.
Yeah, yeah, yeah.
Win money ไง
Oh, who win money?
People, because I give for six people,
Yeah.
but five people win.
Okay.
One people who you know
Who?
Mac <laughs>
Mackie win.
ร้านเบาคุณสามี You also play เหรอ People tell me
Yeah, yeah, yeah.
why you play number
I play number, I think eleven.
เออ
Oh,
number eleven. People tell me
yeah, I think eleven. Yeah, yeah, yeah. But I, s- I say if I win,
you give for everybody.
yeah, I give for, so I pick one, close my eyes and pick one
Mm, okay yeah, because one girl she tell me
lucky. Yeah, because not nice if I if I win, I think.
Mac win. Only five people win.
Okay.
But I lose.
You lose. Yeah.
Because I buy lotto, I lose.
Yeah, yeah, yeah.
One girl tell me for buy that number, I forget.
Okay, and that number win?
Yes.
Oh no.
อะไรฝรั่ง Thai food?
<laughs> Yeah, with
What ฝรั่ง Thai food?
with the curry and uh, cocoa milk, coconut milk. That's that's uh, what Farang think all Thai food is. They don't know. They don't know how
How what?
different it can be.
อร่อยไหม
Mm. อร่อย
เอาสุดจริงอร่อยล่ำเฉย <laughs> อร่อยเฉย ใช่ไหมลูก I also think อร่อย